สวัสดีค่ะ ไปต่างเมืองมาห้าวัน จักรนารายณ์โตขึ้น งามด้วย โชคดีที่เพลี้ยมันยังไม่มากินน้ำเลี้ยง เพลี้ยที่มันมากินน้ำเลี้ยงจากใบจักรนารายณ์ค่ะ มันจะเป็นตัวแบนแบนสีน้ำตาล ถ้าไม่สังเกตจะไม่รู้ว่ามันเป็นเพลี้ยนะคะ เป็นสีน้ำตาลแบนๆ เหมือนกับ เหมือนกับเป็นจุด เหมือนกับใบไม้แห้งนะคะ แต่พอดูดูแล้ว อ้าว มัน มัน มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่จุดแห้งของใบไม้ มันเป็นตัวเพลี้ยอีกชนิดหนึ่ง อุ้ย งามจัง สีม่วงด้วย ก้านสีม่วง ส่วนตรงนั้นเป็นมะกล่องข้าวเป็นกระติบข้าวนะคะ เพลี้ยก็ไม่ชอบกิน อาทิตย์หน้าน่าจะออกดอกแล้วค่ะ ต้นกระติบข้าว ต้นมะกล่องข้าว กระติบข้าวหรือมะกล่องข้าวนั้นปลูกง่ายโตเร็ว มีเมล็ดเยอะเลยที่เก็บไว้ค่ะ ส่วนจักรนารายณ์เนี่ย ช่วงหลังเนี่ยดูแลยากมากเลย ดูแลยากมาก นึกว่าจะชอบน้ำ อ้าว พอรดน้ำมาก ใบก็แห้ง จะใบ ใบล่างนั้นค่ะ จะแห้งกรอบเลย รดน้ำปานกลางก็ใบแห้งกรอบ เลยไม่รู้ว่าจะต้องดูแลยังไง ทั้งๆที่เป็นพืชที่ ที่ปลูกง่ายมากๆค่ะ ไม่งั้นไม่มีจักรนารายณ์มาให้เห็นจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะคะ อุ้ยงามจังเลย อย่าลืมหามาปลูกนะคะ เป็นยาดี มีกลิ่นหอมด้วยนะ คนหลายคนชอบกินลาบกับใบจักรนารายณ์ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอให้ทุกท่านอยู่อย่างปลอดภัย สวัสดีค่ะ